โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore กันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์ในคู่ของโปรตุเกสนะครับก็ชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับโปรตุเกสนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะไปวิเคราะห์ในคู่ของอาเซอร์ไบจานนะครับพบกับเบลเยียมในฟุตบอลยูโรนะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันเลยนะครับเจ้าบ้านนะครับผมอาเซอร์ไบจานทำได้หกประตูในห้านัดหลังสุดนะครับส่วนเบลเยียมทำได้สิบประตูในห้านัดหลังสุดนะครับผมวันนี้ก็เป็นทางของเบลเยียมนะครับเปิดราคาออกมาต่อที่สองลูกนะครับผมแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่ที่สามลูกนะครับเดี๋ยวเรากดคำนวณกันเลยนะครับ สำหรับผลการคำนวณคู่นี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกก่อนว่าผลการคำนวณเป็นการแค่คาดเดานะครับผมเชิงสถิติเท่านั้นนะครับผมสำหรับผลการคำนวณคู่อาเซอร์ไบจานพบกับเบลเยียมนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับโปรแกรมก็แนะนำให้เล่นไปที่สูงแรกหรือว่าจะเล่นสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับ ส่วนโอกาสชนะนะครับก็เป็นทางของเบลเยียมนะครับทีมเยือนนะครับมีอยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับอาเซอร์ไบจานมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำให้เล่นไปทางเบลเยียมนะครับ ต่อสองลูกนะครับผมแล้วก็ไปสูงแรกหรือว่าจะสูงเต็มเวลาก็ได้นะครับสำหรับคู่นี้ผมคิดว่ามีสามลูกแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้โปรแกรมไปใช้ไปวิเคราะห์ไปดูทีเด็ดนะครับผมก็สามารถรับไปได้เลยนะครับตัวนี้เป็นตัวช่วยในการคำนวณได้ดีมากๆนะครับผม อาจจะไม่แม่นยำเป๊ะๆๆทุกคู่นะครับผมแต่ว่ามีแนวทางที่เราสามารถคิดตามและเห็นภาพได้ชัดเจนนะครับผมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ